คลิปนี้มาแนะนำตัว card holder ตัวหนึ่งนะครับ เป็น card holder MagSafe จากทาง Ulanzi ตัวนี้คือ Ulanzi ML25 ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ MagSafe นะครับสำหรับคนที่ไม่มี MagSafe ในชุดเขาเองเนี่ยก็จะมีเป็นแผ่นเหล็ก เป็นแม่เหล็กแถมมาให้เอาไว้ติดกับตัว เคสโทรศัพท์แบบนี้นะครับของผมเป็น 11 Pro ละมันก็เลยจะต้องติดแบบนี้นะครับสำหรับตัว Ulanzi ML25 มีขนาดที่ 0.8 เซนติเมตรเรียกว่าไม่ถึง1เซนติเมตรครับ ถือว่าเบาอยู่นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังนี้เป็น MagSafe แบบนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้ติดกับโทรศัพท์ที่มี MagSafe แบบนี้ครับ แล้วก็ติดแน่นด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมติดให้แน่นๆให้ดูปุ๊บสะบัดก็อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ พออยู่กับความหนาของโทรศัพท์แล้วเนี่ยมันก็จะมีความ หนาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นในรูปโฆษณาเนี่ยก็จะเป็นใส่กับ iPhone Air ก็จะยิ่งบางขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือเป็น ลักษณะภายนอกของตัว Ulanzi ML25 คราวนี้ตัวมันเองทำอะไรได้บ้างครับ พอติดเข้าไปแล้วเนี่ยผมติดให้ดูเลยครับ พอติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น card holder สำหรับใส่บัตรนะครับ แต่ใส่บัตรเนี่ยมันจะต้องแบบ ง้างออกมานิดนึงนะครับ ง้างมานิดนึงแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่บัตรเข้าไป ปุ๊บ ก็เป็นบัตรพวกที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวก tap code ในการสไลด์เอาเข้าเอาออกนะครับ ก็จะเป็นแบบพวกรถไฟฟ้าหรือว่าเป็นพวกการ์ดที่เอาไว้เข้าคอนโดเข้าบ้านอะไรพวกนี้ครับ ก็จะสามารถเก็บได้ประมาณ 2-3 ใบแบบนี้ครับ ก็ใส่เข้าไป หรือจะใส่ตรงหนังยางนี่ก็ได้นะครับ ให้มันแบบว่าเก็บง่ายๆเร็วๆนะครับ แล้วก็ติดเข้าไป รูปทรงจะเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าการเก็บเข้าไปเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับ ก็มีความแบบว่าต้องใส่เข้าไปนิดนึง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอจะใช้ก็ดึงขึ้น ค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับในการใส่การ์ด คราวนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ ML25 ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเก็บพวกซิมการ์ดหรือว่าพวก SD card micro SD card อะไรพวกนี้ครับ หรือจริงๆแล้วเอาไปใส่เหรียญก็ได้ครับ ผมเอาไปใส่พวกเหรียญ จำเป็นจะเป็นเหรียญ10อะไรพวกนี้เอาไว้หยอดเหรียญรถไฟฟ้าหรือหยอดอะไรก็ตามแต่นะ อันนี้ก็ให้มาที่หนึ่งครับ พอหลังจากที่เราสามารถติดเข้าไปในเป็น MagSafe แบบนี้ได้แล้ว ตัวมันเองเนี่ยสามารถทำเป็นขาตั้ง stand แบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ประโยชน์สูงสุดเลยครับ เวลาใช้งานเนี่ยเราก็ถ่ายกล้องหน้า ทำเป็นแบบนี้ได้ หรือว่าเราจะเปิดมาอีกอันนึงก็ได้ครับ มันสามารถบิดออกมาได้2ข้างแบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะบิดขาแบบเดียวก็ได้ ก็อยู่ที่ว่าเลือกใช้เลยว่าจะใช้แบบไหนนะครับ แต่ของผมว่าเอาใช้เป็นประมาณนี้ง่ายกว่าครับ เพราะว่าเราถือแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วพอใช้งานปุ๊บเราก็ดันเข้ามา แล้วก็วางบนโต๊ะแบบนี้ได้เลยนะครับ ถามว่าแนวนอนได้ไหม มันก็พอจะ free form ได้เล็กน้อยแบบนี้นะครับ ตัว Ulanzi ML25 นะครับ พอมันเป็นระบบ MagSafe แบบนี้แล้วเนี่ย หลายๆตัวของทาง Ulanzi เนี่ยก็จะเป็นแบบคลิปแบบนี้นะครับ คลิปแบบนี้สามารถติดกับพวกกระเป๋าเป้เล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้นะครับ ก็ติดเข้าไป ก็จะเป็นการแบบ ไปไหนไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะใส่กับพวก MagSafe โทรศัพท์แบบนี้ก็จะติดเป็นแบบใส่เป้อย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับ เอาออกก็ง่ายมากครับ แล้วก็มาติดกับโทรศัพท์ ตอนนี้หลังจาก pre-order มาแล้วน่าจะจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ออกไปก็เป็น Ulanzi ML25 นะครับก็ใครสนใจติดตามได้ทาง Ulanzi Thailand ทุกช่องทางเลยครับวันนี้ขอบคุณทาง Ulanzi Thailand มากครับ